สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ คนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำผิด แต่เป็นคนที่รู้จักสำนึกผิดและไม่ทำซ้ำนะครับ วันนี้ NBT2 HD ชวนคุณผู้ชมเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการเรียนรู้และขัดเกลาจิตใจด้วยธรรมะดีๆ กับรายการคุณภาพสาระอัดแน่น ติดตามได้ที่ NBT2 HD นะครับสำหรับช่วงนี้รับชมรายการ NBT Documentary สาระดี at NBT และต่อด้วยรายการธรรมรสธรรมรัตน์ครับ ปีพุทธศักราช 2567 นับเป็นปีมหามงคลยิ่ง ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ในปีมหามงคลนี้ NBT ขอเชิญชวนประชาชนพร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลือง ประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ทุกวันจันทร์หรือในโอกาสที่เหมาะสมตลอดทั้งปีนะครับสำหรับช่วงนี้เชิญทุกท่านรับชมรายการ Better Future ครับ คุณผู้ชมครับ ขับขี่ขณะฝนตกให้ปลอดภัย อย่าลืมเปิดไฟหน้ารถ เว้นระยะห่างจากรถคันหน้ามากกว่าปกติ ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับทัศนวิสัยในการมองเห็น และหากฝนตกหนักจนมองไม่เห็นเส้นทาง ควรหาที่จอดที่ปลอดภัย เพื่อรอฝนเบาลงจึงเดินทางต่อ มาร่วมขับขี่ปลอดภัยใส่ใจทุกการเดินทาง ด้วยความปรารถนาดีจาก NBT2 HD นะครับสำหรับช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในรายการเกาะกระแสหุ้นกับ NBT ครับ คุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้เช้าชวนคุณผู้ชมมาต้อนรับวันใหม่กับข่าวอารมณ์ดี บรรยากาศสบายๆในรายการข่าวยามเช้า เวลา 6 นาฬิกา 10 นาทีถึง 7 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์พลาดไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ